สวัสดีทุกท่านครับ ประเด็นคืบหน้าเรื่องของรูเบน อโมริมนี่ ก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และฟุตบอลคาราบาวคัพคืนที่ผ่านมา หก คู่ด้วยกันทีมใหญ่ก็พาเหรดกันเข้ารอบ โดยเฉพาะยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในยุคของรักษาการลุดฟานนิสเตลรอย เหมือนเล่นเหมือนบอลไล่โค้ชหรือเปล่า ถล่มเลสเตอร์ไป ห้าสอง ก็เข้ารอบเช่นเดียวกัน แต่จริงๆก่อนหน้านี้สมัยเทนฮากทำก็ถล่มบาร์นสลีย์เจ็ดลูกนะครับ <laughs> บางทีบางทีอย่าอย่าไปจับแพะชนแกะแต่ก็อย่างว่าแหละพอมันมันการเปลี่ยนแปลงโค้ช อะไรอะไรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย มาว่ากันเบื้องหลัง เช่นเดียวกับลิเวอร์พูล เฉือนชนะไบรตัน สามสอง เข้ารอบคาราบาวคัพเช่นเดียวกันนะครับให้ได้ชมทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ช่อง YouTube ของไทยรัฐก็คงจะได้รับความสนุกนะครับทั้งสองคู่ อ่ะมาว่าเบื้องหลังรูเบน อโมริมสักนิดหนึ่ง ล่าสุดเลย นักข่าว ไปถามเรื่อง อนาคตของเขากับการคุมทีมแมนเชสเตอร์แต่เขาก็ตอบในลักษณะ พูดกลางๆแต่ก็เป็นแนวโน้มที่ ทำให้เรารู้ว่าก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรอเซ็นสัญญาเท่านั้นเอง นะครับถึงขั้นนักข่าวไปแยบถามว่าเออ วันอาทิตย์นี้ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะมายืนคุมข้างสนามหรือเปล่าเขาบอก คุมอยู่ที่นี่ที่สปอร์ติ้ง <laughs> นักข่าวบอกชัวร์นะเขาบอกไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาบอกขอให้รอเวลาสักนิดหนึ่งให้เรียบร้อยแล้ว ค่อยพูดเรื่องนี้ดีกว่า ที่เป็นการรอเวลาเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นครับข้อที่หนึ่งสตาฟโค้ชที่จะตามรูเบน อโมริมมาเนี่ย มีใครบ้าง นะครับหลายสื่อรายงานกันว่าอย่างน้อยสามคนมีโค้ชประตูด้วยนะผู้ช่วยมือขวามือซ้ายอะไรเงี้ย โค้ชเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่เอริกเทนฮากดึงมาอย่างเรเนอร์ฮาเก้หรือว่า รุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยยังไงซึ่งโดยมารยาทเนี่ย อืมก็อาจจะต้อง ลาออกตามไปด้วยแต่ตอนนี้รุดฟานนิสเตลรอยกับเรเน่ฮาเก้ โดยเฉพาะรุดฟานนิสเตลรอยเป็นรักษาการอยู่สโมสรมองยังไงเพราะว่าถ้ามีทีมงานมาใหม่ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเพิ่มซึ่ง ถ้าทีมงานมาใหม่แล้วทีมเก่ายังอยู่เนี่ยมันก็ทำงานยากนะเพราะว่ามันสตาฟมันจะเยอะไปนะครับมันจะเยอะไป มันจะไม่ประสานงานมันจะเป็นประสานงา เพราะนั้นตอนนี้อยู่ที่ แมนยูเองมองเรื่องสตาฟโค้ชใหม่ยังไงแล้วก็ทางอโมริมจะเอาใครมาบ้างมีแน่นอนนั่นคือข้อแรกนะครับที่เป็นปัญหาแต่ข้อที่สองเป็นปัญหาหนักกว่า สปอร์ติ้ง นะครับในฐานะทีมบริษัทมหาชนนะเป็นฟุตในตลาดหุ้นของโปรตุเกสเป็น Sporting พี แอล ซี แมนยูเนี่ยเป็นบริษัทลูกในบริษัทมหาชนที่นิวยอร์กใช่ไหม เฉพาะตัวสโมสรนะแต่ Sporting เนี่ยเขาเป็น ตัวสโมสรเนี่ยเขาเป็นบริษัทมหาชนเลยแต่ตัวแมนยูเนี่ยเป็นบริษัทจำกัด เป็นบริษัทลูกในบริษัทใหญ่ก็คือ แมนยู พี แอล ซี นะ นี่ตอน Sporting เขาก็ที่ที่อธิบายตรงนี้เพราะว่า Sporting เขาก็มีกฎนะครับมีเงื่อนไขว่าถ้าจะออกจากตำแหน่ง โค้ชเนี่ยจะต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าสามสิบวัน นะครับเป็น notice period นั่นหมายความว่า ยังไม่สามารถเซ็นได้นะครับต้อง เอ่อ แจ้งทางด้านสปอร์ติ้งก่อน นะครับเป็นเวลาก็หนึ่งเดือนนั่นแหละ นะครับก็เหมือนกับในเชิงกฎหมายนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องค่าปรับที่เพิ่มขึ้นถ้าหากว่าจะเร่งให้มีการเจรจาเร็วขึ้น อ่ะก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับรูเบน อโมริมก็ต้องแจ้งสโมสร ค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาครับมันเงินแค่แปดล้านปอนด์ นะครับหรือสิบล้านยูโร แต่เงินที่จะเป็นปัญหานี่แหละคือเรื่องของ ต้องแจ้งสโมสรก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนเท่ากับว่าตอนนี้มีการคาดการณ์ว่านู่นแหละหนึ่งธันวา อย่างน้อย นะครับอย่างช้า ห้าหก นัดเลยที่ฟานนิสลอยอาจจะต้องทำงานก่อนที่รูเบน อโมริมจะเข้ามารับอย่างเป็นทางการก็รอดูความคืบหน้าตรงนี้นะครับว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะก็เป็นสองส่วนที่ ถือว่ายังไม่ สะเด็ดน้ำซะทีเดียวนะรูเบน อโมริม มาว่ากันที่เบื้องหลังฟุตบอลคาราบาวคัพ ฟุตบอลคาราบาวคัพลิเวอร์พูลไปเยือนไบรตันมาดูตัวผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งครับทั้งสองฝั่งครับ ก็มีการ rotation กันนะคุณผู้ชมเจ้าบ้านก่อนแล้วกันไบรตันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของฟาเบียน ฮืเซเลอร์ เอ่อสติลนะครับผู้รักษาประตูอ่านี่ครับนี่ก็เอาเป็นมือสองนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นฟานเฮเก้นี่ตัวจริงครับ อีกอร์แลมตี้กับคาดิโอกรูอ่า ส่วน คู่กลางก็เป็นโมเดอร์กับบีเฟอร์อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวหลัก นะครับเป็นแล้วก็มีกูด้าเนี่ยน่าสนใจครับคนนี้เอนซิโซอาดินกาแล้วก็เฟอร์กูสันซึ่งตอนนี้ร่างกายพร้อมแล้วเพิ่งจะกลับ มาลงสนามในพรีเมียร์ลีกแล้วยิงประตูได้ ส่วนลิเวอร์พูลของอาร์เนอ สล็อตครับ เออในผังเนี่ยออกมาเป็น สี่ สี่ สอง นะ สี่ สี่ สอง ก็คืออ่ะ วิเตสลาฟยารอสเป็นผู้รักษาประตูมือสามได้โอกาสลงนะครับแบตลี่คอนซาโกเมสโรเบอร์สันนะครับก็ rotation เป็นคู่เซนเตอร์ครับโกเมสกับคอนซาและเจ้าแบดดี้แบ็คขวามิดฟิลด์คู่กลางเป็นมอร์ตันกับเอนโดนะครับนี่ก็ชัดเจนไม่ใช่ชุดหลัก ดีอาร์สกับกักโปเนี่ยสลับกันกักโปเล่นปีกซ้ายดีอาร์สเล่นปีกขวาแล้วก็หน้าคู่เป็นซูบอสไลกับ เคอร์ติสโจนนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีความใกล้เคียงกันในครึ่งแรกผลัดกัน press ดุเลยทั้งคู่เลยเวลาไบรตันจะบิวอัพขึ้นมาจาก ทางด้านสตีล กับฟานเฮเก้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ไปเข้าไปกดเลยทั้งโจนส์แล้วก็ทั้งสบอสไลนะครับในรูปแบบ สี่ สี่ สอง นะครับ แล้วก็ เช่นกันเวลา ยารอสจะบิวอัพไบรตันขึ้นไปกดเหมือนกันเลยครับเรียกว่า press กันหนักหน่วงในครึ่งแรก ก็ แก้ได้และก็แก้ไม่ได้มีสองแบบนะครับก็สลับกันไปนะครับแต่ว่ามีจังหวะที่ได้ลุ้นประตูเนี่ยอย่างลิเวอร์พูลก็เกือบจะโดน ทางด้านไบรตันยิงจังหวะหลุดเดี่ยว อาดินกาเนี่ยปรากฏว่า ยารอสใช้เท้าเซฟ ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสด้วยนะครับในครึ่งแรกแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเป็นฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลอาจจะครองบอลอยู่กับบอลเยอะกว่านะครับแต่ไม่สามารถจะเจาะ ไบรตันได้ง่ายๆเพราะไบรตันพอลิเวอร์พูลขึ้นเกมแล้วแก้ press ได้เนี่ยโดนบีบ พวกเขาก็ตั้งรับเลยในแดน แล้วก็แน่นทั้งสองฝั่งลิเวอร์พูลเลยเจาะไม่ได้คราวนี้ครึ่งหลังลิเวอร์พูลได้ประตูเร็วไง จังหวะมอร์ตันให้บอลกักโปออกซ้ายเหมือนเดิมครับเลี้ยงตัดในเข้าเขตโทษซัดซวบเข้าไปเลย สวยงามมากลูกนี้เด็ดขาดคมกริบ นะเพียงนาทีเดียวนะครับจากเขี่ยบอลครึ่งหลัง เออ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้โอกาส นำจากนั้นก็ลูกที่สองก็ตามมาความผิดพลาดนะครับของแรมตี้ก็ได้โดนลงโทษนะครับโดยกักโป สองศูนย์ ก็ต้องบอกว่า วันนี้เกมนี้ในครึ่งหลังยารอสก็มีโอกาสเซฟลูกยากอย่างลูกหม่งโอ้โหเข้าเห็นเห็นแล้วคุณผู้ชมแม่ยารอสปัด ได้ไงนะฮะ หรือลูกที่เฟอร์กูสันยิงข้ามคานนะ แล้วก็มาตีตื้น สองหนึ่ง โดยอดินก้านะครับในช่วง สิบนาทีสุดท้ายแม้แต่ลิเวอร์พูลก็มีทีเด็ดจากลุยดิอาสนะตอนหลังก็จะเปลี่ยนโมซาร่าเปลี่ยนดูนเยสลงไปก็ทยอยเปลี่ยนตัว ทางด้านดิอาสเนี่ยเขาเรียกว่า ขืน อะไรนะ ดื้อจนได้ดีคือเขาสไตล์เขาเลี้ยงในเขตโทษสลับสลับหลอกหลอกยิกยักยักแล้วก็ยิงลอดขาเขาไปเลยนะครับเพื่อนก็รออยู่นะ ท่ามกลางกองหลังไบรตันอาจจะเป็น สามหนึ่ง ก่อนที่แลมตี้จะยิงลูก สามสอง ในนาทีที่ เก้าสิบ ก็ช่วงท้ายเกมไม่มียิงกันนะครับถึงสามลูกแต่ว่าทั้งครึ่งหลังเนี่ยรวมกันห้าลูกลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้ารอบ ต่อไปน็อกเอาท์นะครับคาราบาวครับในฐานะแชมป์เก่าอ่า ก็ถือว่า เป็นผลงานที่ก้าวหน้าของอาร์เน สล็อตในการ rotation ผู้เล่นเดี๋ยวจะเจอกับไบรตันอีกครั้งหนึ่งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง มาดูกันแมนยูบ้างบอลเปลี่ยนโค้ชโอ้โหนะครับ ก็ถือว่ามันเล่นแบบหลายคนบอกเฮ้ยนี่มัน ไอ้พวกนักบอลนี่มันเล่นไล่โค้ชหรือเปล่า เพราะว่า ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเขาบอกว่าภาษากายนะแต่ผมว่า วันที่ชนะบาร์ลี่มันก็แบบนี้คุณผู้ชมมันก็เจ็ดลูกอ่ะ มันก็คล้ายๆนี่แหละ ตอนเทนฮากทำมันนะ แต่จะบอกว่าเอ๊ะบานบานบาร์ซี่กับเลสเตอร์ไม่เหมือนกัน แหมแต่ผมว่า มันก็อาจจะ เอานะ มันบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับแล้วดูการจัดตัวของรุดฟานนิสลอยกันสักนิดหนึ่งครับฟานนิสลอยเขาจัดอ่าโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยบายินดีฮานิส rotation แน่ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยโอ้โหเดลิกกับลินเดเลิฟแบ็กขวาดาโลแบ็กซ้ายมาร์ติเนส มิดฟิลด์คู่กลางเป็นอูกาเต้กับกาเซมิโลนะสดสดผสมเก๋า แรดฟอร์ดบรูโน่แล้วก็กานาโชเซิร์กเซ่อ่าเห็นไหมอืมนี่ฮอลแลนด์ด้วยกันหรือเปล่าแอบ ส่วนเลสเตอร์กันเนี่ยครับวอร์ดโอกุลี่โคดี้โทมัสจัสตินนะครับแบ็กโฟสกิปซูมาเล่ เดี๋ยวเขาเรียกว่าลีดนะครับเอลคานูสแล้วก็แบ็คเคตี้ รวมทั้งไอยูนะ เออก็เป็นเกมที่ ก็ต้องใช้คำว่าแมนยูนี่เล่นอย่างมีชีวิตชีวา นะครับ รักษาการลุสฟานิสลอยก็แต่งตัวเท่เลยอ่า การเล่นเนี่ยมันก็บ่งบอกว่า พวกเขา เขาเรียกว่าอะไร กระตือรือร้นมากขึ้นเอางี้ดีกว่ารูปแบบมันได้ไม่มีอะไรเป็นพิสดารกว่าเดิมหรอกมันกระตือรือร้นมากขึ้นลูกยิงอย่างกาเซมิโร่นี่ดูมีชีวิตชีวา สองลูกนะ ลูกแรกที่ยิงโอ้โห เด็ดขาดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของของเขาในฐานะที่เป็น เป็นมิดฟิลด์นะครับของของทีมคนอื่นๆก็ถือว่ามีผลงานอย่างกานาโชการเติมของดาโลด้านข้างกานาโชแปรเข้าสวยๆในนี้เป็นลูกที่สอง นะครับหรือบรูโน่เองก็ตาม ยิงฟรีคิกไปโดนหัว ของผู้เล่นเลสเตอร์เข้าอะไรเงี้ย นะแม้ว่าจะ ตีไข่แตกจากคานุสกับโคดี้ นะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็มาได้บวก มีกาเซมิโร่มง บอลไปโดนเสากระดอนกลับมาหาเท้าก็อีกซัดเข้าไปเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันนะครับทางช่อง YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตไทยรัฐทีวีนะครับแล้วบรูโน่ก็ยิงอีกลูกหนึ่งนะก็ ห้าสอง นะเป็นผลงานที่ทำให้แฟนบอลแมนยูเนี่ยมีความสุข มีความสุขแรกคือเทนฮากกระเด็นไปแล้วความสุขที่สอง รักษาการลุสนิสลอยซึ่งหลายคนก็แอบเชียร์นะก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้แต่แต่หลังจากนี้อ่ะหลังจากเทนฮากโดนไล่ออกกลายเป็น รูเบน อโมริมเป็นเต็งหนึ่งแทนเพราะเขาเขามีการเจรจามีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการยืนยันอยู่แล้วว่าแมนยูพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา ส่วนที่เหลืออย่างที่บอกครับมันติดเงื่อนไขเรื่องซับโค้ชที่ทำให้ยังล่าช้าแล้วก็ การยื่นนะครับแจ้งการลาออกนะโนติสเนี่ย สามสิบวันนะครับก่อนที่จะลาออกนะครับก็เป็นเรื่องกฎของพวกเขาก็ลองดูรอดูความคืบหน้าครับเดี๋ยวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเชลซี ในวันอาทิตย์ซึ่งเชลซีก็ตกรอบคาราบาวคัพไปเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมเช็คผลคาราบาวคัพกันสักนิดหนึ่งครับ นั่นแหละครับก็ ถือว่าคาราบาวคัพยังมียักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูนะครับอยู่ในเส้นทาง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอผลการจับสลากนะว่า รอบต่อไปจะ มีใครกันบ้างนะครับก็จะทิ้งท้ายด้วย เรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ ในวันต่อไปครับ